ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเชิญถุงยังชีพพระราชทานและเสื้อกันหนาวเด็กให้แก่ตัวแทนประชาชนในพื้นที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเชิญถุงยังชีพพระราชทานและเสื้อกันหนาวเด็กมอบแก่ตัวแทนประชาชนในพื้นที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยมีนางสาลิสาภิรมย์รัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากพลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์พลตำรวจตรีปริญญาวิสิทธดากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนายสันธานมั่นคงผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสี่ตากนายปัญญารัตน์รังสินผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากนายเลิศศักดิ์ทับพึ่งนายอำเภอแม่ระมาดหัวหน้าส่วนราชการครูนักเรียนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประชาชนและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเนื่องด้วยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยถุงพระราชทานจำนวน แปดร้อย ถุงและเสื้อกันหนาวเด็กจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ตัวพระราชทานให้แก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูขัดภูเมียงภูสอยดาวอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกและตัวแทนราษฎรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือประกอบด้วยสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านป่าคาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรและโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากณศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกโดยกำหนดให้จังหวัดพิจารณาจัดพิธีส่งมอบสิ่งของพระราชทานดังกล่าวให้กับราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติในโอกาสนี้จังหวัดตากได้จัดพิธีส่งมอบสิ่งของพระราชทานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เชิญถุงยังชีพพระราชทานและเสื้อกันหนาวเด็กไปมอบแก่ตัวแทนประชาชนในพื้นที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากสองแห่งประกอบด้วยโรงเรียนบ้านน้ำหอมตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากและศาลาอเนกประสงค์บ้านละเพใหม่ตำบลสามหมื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากซึ่งสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยถุงยังชีพพระราชทานจำนวนสองร้อยห้าสิบถุงและเสื้อกันหนาวเด็กจำนวนสองร้อยหกสิบตัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้กับราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตาก